รวมคาถาขุนแผน ก่อนเริ่มสวดมนต์ควรทำจิตใจให้สงบนิ่ง ตั้งสมาธิ โดยเริ่มจากการตั้งนะโมสามจบดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะคาถาหัวใจขุนแผนใจอ่อน ปัญจมังสีรสังชาตัง นอดใจนกาโรโหติ สัมภโวกัดวานะนะการังปัญจสัมภวัง ใช้ท่องก่อนที่จะพบเจรจากับคนที่เป็นเจ้าหนี้หรือใครก็ตาม จะทำให้ได้รับการผ่อนปรน ใจอ่อนได้ทุกที คาถาหัวใจขุนแผนมัดใจ พุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังนภูกโมมัดพุทธรัตทารึง ยักรึงคะเร โอมสวาหะ ใช้สวดภาวนาก่อนนอน ทำให้คนรักคิดถึงตลอดเวลา คาถาขุนแผนเอหิมะมะนะโมพุทธยะนะมะปะทะ ใช้ท่องกับของใช้ส่วนตัว อะไรก็ได้แล้ว จะทำให้มีเสน่ห์เป็นที่หลงไหล คาถาบูชาขุนแผนสุนโมโรโมโรสุนะนะมะพะทะ จะปะกสะนะมามิหัง คาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิกูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมกล้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดี อย่าเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควานาลีติ อิติมานิยม คาถาหัวใจขุนแผนรักแท้ โอมนะโมพุทธายะ พุทธังสรติ ธัมมังสรติ สังฆังสรติ จิตตังสมาเรมะมะเอธิ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พหูชนาเอหิ ให้บริกรรมคาถานี้กับลูกอมแล้วอม ขณะที่คุยกับคนที่เรารัก จะทำให้เขาคนนั้นเกิดความรักจริงจังขึ้นมา คาถาหัวใจขุนแผนผูกใจคน โอมนะโมพุทธะนะมาอุ เอหิชัยยะ เอหิสพเพชนา พหูชนา เอหิ ใช้สวดเมื่อต้องการให้คนทั่วไปรักใคร่ยินดี ใช้เสกกับแป้งหรือน้ำหอมก็ได้ คาถาหัวใจขุนแผนมหาเสน่ห์ จันโทอภกันตโรปิติปิโย เทวมนุสสานังอิปิโยปุริโสมะอาอูอูมะอะอิวาสุอิกวิติ ให้ภาวนาคาถานี้สามจบก่อนออกไปพบคน จะทำให้คนที่ต้องไปพบเกิดความรักใคร่ คาถาหัวใจขุนแผนป้องกันตัว ปัญจมังศิรสังชาตังนกาโรโหติ สัมภโวพินทุทันทะเพทะอังกูสิรินโมพุทธายะ ใช้ท่องภาวนาเป่าใส่มือแล้วตบมือดังๆ จะทำให้ปลอดภัยจากอันตรายไม่ว่าคนหรือสัตว์ คาถาขุนแผนป้องกันผี นะโมพุทธายะมพัฒนาภกาสาจะสัพเพทวาปีสาเจวะอาลวกาทโยปิยะขคัง ตาลปตังทิตวา สัพเพยขาปลายันติสกัสสาวชิราวุธังเวสสุวรรณัสสะคทาวุธังอลวกัสสะ ตุสาวุธังยมนัสสะ นยนาวุธังอิเมทิสวา คาถาขุนแผนข่มศัตรูตโตโพธิสัตตโตราชสิงโหวมหิทธิโกอรหัง ตมทังปกาเสนโตราชสิงโหสัตถาอาหะนะโมพุทธายะ นะมามิสุขตังชินัง ใช้บริกรรมคาถาเมื่อจะต้องไปเจอศัตรู จะทำให้ศัตรูเกรงกลัว ท่องสามจบแล้วกระทืบเท้าดังๆ ก่อนออกจากบ้านเหมือนกับพิธีตัดไม้ข่มนาม คาถาขุนแผนหนังเหนียว สุกิติมาสุภาจาโร สุสีลวาสุปากาโตอัสสิมาวเจทโร เกสะโรวาอสัมพิโต ใช้สวดภาวนาคาถานี้กับน้ำมันทาถูร่างกายจะทำให้อาการฟกช้ำหายเร็ว หรือก่อนออกศึกใดๆ จะทำให้หนังเหนียวไม่บาดเจ็บง่าย คาถาขุนแผนเสกขี้ผึ้ง มัทุจิตตังสุวามุปักขังทิศสวานิมามังปิยังมะมะเมตตา ชิวหายามะ ทุรังทัตวาจาจัง สุทธังสุตตวา สัพเพชนาภะบุชนาอิทิชนาสมนุนะ พรามนานุนะปสังสันติ ใช้ภาวนากับขี้ผึ้งหรือลิปสติก จะทำให้คนรักเชื่อฟัง คาถาขุนแผนหมัดหนัก โสภควาอธิสมานิ อุเทยังคัจฉันตพังสังลารัง ปรมังสุขังนรพติมหาสูญโย จะสัมภโต สังสาเร อานังคัจฉันติ ใช้ภาวนาเมื่อต้องการให้หมัดหนัก ไม่ใช่นักมวยก็ใช้ได้ คาถาหัวใจขุนแผนสาริกาลิ้นทอง พุทธาอเนนามริยา สุสังคเยมิ พุทธาอิริมริยา สุสังคเยมิ พุทธาอิราปโยเคมคุณนะ ปักเขสเมมมิ อุณโลมาปันนะวิชยเต ใช้สวดภาวนาหากต้องการให้คนรักใคร พูดจาเป็นเสน่ห์ตอนท่องถึงคำว่า มิ ก็ให้แตะที่ลิ้นด้วยทุกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม